สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกให้ท่านเข้าไปที่ ตรงช่องนะครับ จากนั้นก็ไปที่ playlist ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือแปดมิลแปรงเบอร์สอง วาล์วเยอรมัน ก็การ test ลูกแล้วก็เจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับ อี พี นี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของโหลดนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งถามมาว่าโอลิง โอลิงมันขาดง่ายนะครับ ใช้ไปแป๊บๆมันก็ขาดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นโอลิงครอบลำ โอลิงบูทโอลิง หัววาล์วนะครับ จุดไหนก็ช่างที่มันเป็นโอลิง สาเหตุที่มันขาดง่ายมันเกิดจากอะไรนะครับ อ่า อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายของเจ้าตัวโหลด นะ เพราะว่า อ่าเราก็ได้เจาะลึกกันหมดทุกชิ้นละทุกชิ้นส่วนของมันละ นะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ดูย้อนหลังได้นะครับ เรื่องโหลด อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ โอลิงครอบลำนะ ตัวนี้ครอบลำตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการยึดอะไรเลย ถ้าเราถ้ามันผ่านการยึดมันจะมีตัวน็อต ตัวหนอนเป็นรอยนะครับ ของใหม่นะครับ ผมจะให้ดูโอลิงนะครับ อ่าโอลิงตัวไอ้ครอบลำตัวนี้ผมแค่ นำมาประกอบ เฉยๆนะครับ แค่สวมๆเฉยๆมาดูครับว่าโอลิงเป็นยังไง เห็นไหมครับ โอลิงเป็นรอยนะครับ นี่ครับ เป็นรอยจะขาดนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นรอย นี่ครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับอพอมันเป็นรอยอย่างนี้แล้ว อีกหน่อยมันก็จะขาดนะครับ หรือไม่ก็มันก็จะเจ็บปิดลมไม่ดีนะครับ ข้อเสียของมัน สาเหตุเลยเกิดจาก จุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ จุดที่เราเอาครอบใส่โอลิงมันสัมผัสเมื่อกี้ก็คือ จุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดตรงนี้ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับว่า ตรงรูโหลดนะครับเอ้ยตรงรูครอบนะครับปิดตรงรูครอบนี่ มันจะคมนะครับ มันจะคมมากเลย ตรงนี้เป็นงานดิบนะครับ งานดิบส่วนมากก็จะเจอปัญหานี้ เพราะว่า ถ้าเป็นงานไร้สีพวกนี้เขาก็จะ เก็บขอบให้นะครับ แต่ถ้าเป็นงานดิบมันก็จะมีปัญหาหน่อย แต่ถ้าใครเป็นงานไร้สีแล้ว ยังมีปัญหา ก็ให้ท่านทำการแก้ไขนะฮะจุดนี้ โดย ลบเหลี่ยมมันออกนะครับ ให้ท่านเอากระดาษทรายมานะฮะ จะพันใส่กับตะเกียบก็ได้นะครับ พันใส่ตะเกียบอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะ ใช้มือทำก็ได้นะครับ จากนั้นก็ลบนะครับ ลบตรงเหลี่ยม นะครับ ลบไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตเลยถ้าโอลิงของท่านมันขาดง่าย ไม่ว่าจะเป็นครอบ โอลิงครอบ โอลิงหัววาล์วโอลิงบูท โอลิงจุดไหนก็ช่างนะครับถ้ามันขาดง่ายๆให้ท่านดูชิ้นงานของท่าน ว่ามันคมเกินไปไหม ถ้ามันคมก็ให้ท่านลบนะครับ แบบนี้นะครับ ลบอ่าถ้าเป็นงานพวกงานตัวนี้ก็ลบก็ได้นะครับถ้ามันคม ลบพยายามจะให้มันโดนชิ้นงานเยอะๆนะครับ พยายามลบเหมือนกันทำได้นะครับ ลบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า มันจะไม่มีคมแล้ว แล้วอีกข้อหนึ่งเลยนะครับผมเคยย้ำแล้วว่าเวลาท่านจะใส่โอลิง พวกจาระบีขาว อ่าหรือไม่ก็เป็นพวกวัสลีนก็ได้นะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยเวลาเราใส่โอลิง มันจะทำให้ อ่ามันลื่นนะครับ มันจะทำให้มันลื่นแล้วก็เข้าง่าย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าท่านใส่โอลิงแล้วมันรู้สึกว่ามันคับมาก ท่านเอาใส่อย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นรอยให้ท่านหา ไขควงแบนๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตอนท่านยัดเข้าไปให้กดนะครับกดโอลิงลงไปด้วยนะครับ พยายามดันโอลิงอย่าให้มันโดนขอบนะครับ แต่ถ้าท่านลบเหลี่ยมแล้วจริงๆมันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะแต่ถ้ามันยังมีปัญหาอยู่ ให้ท่านใส่วัสลีนเข้าไปแล้วก็กดโอลิง กดโอลิงนะครับค่อยๆกดลงไป พอกดเสร็จก็ให้ท่านหมุนนะฮะ หมุนแบบนี้ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ พยายามทำให้ตรงที่สุดนะครับถ้าท่านทำเอียง ถ้ามันเอียงอย่างนี้มันจะทำให้โอลิงขาดนะครับ พยายามดันให้ตรงที่สุด แล้วก็ค่อยๆดันเข้านะครับหมุนด้วย หมุนอย่างนี้นะครับหมุนเข้าไปนะครับ หมุนหมุนแล้วก็ดันหมุนแล้วก็ดันนะครับ อ่าจนสุดอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโอลิง อ่า โหลด ค้อนนะครับ ตัวค้อนอย่างนี้ ถ้าค้อนถ้า ตรงนี้ มันคมนะครับมันคมตรงนี้ มันก็จะทำให้ โอลิง ของหัววาล์วนี่มันจะขาดง่ายนะครับเวลาเราประกอบก็ให้ท่านลบเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนที่มีโอลิงที่เราใส่โอลิงนี่ ให้ลบเหมือนกันเลยนะครับลบเบียดเหมือนกัน มันอยู่ด้านในนี่มันจะมองไม่เห็นหรอกครับเวลาเราประกอบ นะครับ นี่ก็อีกเป็น ปัญหาเล็กน้อยนะครับสำหรับมือใหม่อ่าหลายท่านก็อาจจะเจอปัญหานี้ เวลายิงแล้วทำไมลมมันรั่ว โอลิงก็เพิ่งเปลี่ยนแต่พอถอดออกมาแล้วโอลิงเป็นรอยหมดละ โอลิงเป็นรอยอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่ที่จะเก็บลมได้นะครับลมมันก็จะรั่วนะ ถ้าลมมันรั่วลมมันวิ่งออกไปกระบอกไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าปืนของท่านมันก็จะทำกลุ่มยากนะครับท่านจูนมันก็จูนยากอะไรมันก็ทำยาก ทิปเล็กๆสำหรับมือใหม่นะครับผม อี พี นี้ ก็ อี พี หน้าเราจะมาขึ้น กับตัวค้อนนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันนะครับตัวค้อน ว่าอุปกรณ์มีอะไรมั่งลูกค้อนยาวเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่สปริงขนาด กี่เซนกี่มิลนะครับแล้วก็มาไล่กันใน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็ขอฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ ใครสนใจลูกตอกนะครับก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็พยายามทำอยู่เรื่อยๆก็อาจจะ มีน้อยแต่ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาว่างผมไม่ค่อยจะมีช่วงนี้ นะครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับ